มันมาถึงจุดนี้แล้วสินะ จุดที่เรา ไม่สิ ช่องของพวกเรา เดินทางกันมาอย่างยาวนาน จนตอนนี้ 100 Subscriber เอาเป็นว่าก็ขอแสดงความยินดีกับทางช่องของ PappleFilm กันด้วยนะฮะ ที่มีผู้ติดตาม 100 Subscriber เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะฮะ ที่ช่วยผมให้เดินมาจนถึงจุดนี้ได้ เป็นเพราะเพื่อนๆทุกๆคน ชาวช่อง PappleFilm ทุกๆท่าน สำหรับวันนี้ก็เอาเป็นว่า สุขสันต์วัน April Fool Day นะครับ